เอาเรื่องจากเมลก่อน
ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าพี่จำได้นะมันจะมีเรื่องที่หนูเคยเล่าให้ฟังจากคุณหมอวินนะคะ
อืม หมอวิน
ที่เขาเป็นหมอแล้วเขาก็ขึ้นลิฟต์ไปผ่านชั้นห้า
อืม อืม
อืมที่เขาสุดท้ายเขาลงที่ลิฟต์ตึกด้านหลังแล้วเขาก็บอกว่าลิฟต์เปิดชั้นห้าโดยที่เขาไม่รู้ว่านั่นน่ะคือชั้นห้าจนเขาเห็นป้ายข้างนอกจำได้ไหม
อ๋อ
อืม
เงื้อจำไม่ได้
คือคุณหมอคนนี้แหละค่ะเขาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สองที่เขาเคยเจอในโรงพยาบาล
ครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณหมอนะ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจ จัดมา
คุณหมอบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นสมัยที่คุณหมอเขายังเป็นแพทย์ใช้ทุนอยู่ที่จังหวัดแถบชายแดนอีสานติดฝั่งลาวนะคะ
ครับ
คุณวินเนี่ยเขาบอกว่ามันมีอยู่คืนนึงค่ะที่เขาอะอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน
อืม
เขาบอกว่าให้นึกสภาพของห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแถบชายแดนนะพี่
อืม อืม
ห้องฉุกเฉินที่เนี่ยกำแพงจะเป็นสีเขียวอ่อน
อืม
มีคราบดำๆบางบริเวณก็จะมีคราบเลือดแห้งๆกรังๆเลยค่ะ
โอ้โห
พื้นเนี่ยจะมีคราบสีแดงเลือดหมูจากสีของเบตาดีน
ครับ
แล้วก็จะมีผ้าม่านสีขาวหม่นๆปิดแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกไว้
อืม
เพื่อว่าเวลามีคนไข้เนี่ยเขาจะเข็นเตียงคนไข้เข้าไป5-6ล็อก
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องกระตุ้นหัวใจ2เครื่อง แล้วจะมีเพดานที่มีพัดลมใบพัดใหญ่ๆเลยค่ะอยู่2 ตัว
อืมอืมอืม อืม
วันนั้นเนี่ยคุณวินเขาอยู่เวรบ่ายต่อดึกคู่กับหมออีกคน
ครับ
ซึ่งปกติจะมีคนหนึ่งที่จะรับผิดชอบ ER ก็คือฉุกเฉินค่ะ
อืม
เป็นหน้าที่หลักส่วนอีกคนเนี่ยจะมีหน้าที่หลักก็คือการดูแลคนไข้วอร์ด
ครับ
ส่วน ER เนี่ยเป็นงานรองร่วมกับการออกเวรชันสูตรถ้ามีผู้เสียชีวิตนะคะ
อืม
ซึ่งคุณวินเนี่ยเป็นคนที่ดู ER เป็นหลัก
ครับ
ตอนนั้นเวลาประมาณ 3-4 ทุ่มค่ะต่างคนต่างก็ทำงานของตัวเองอยู่
อืม
พอดีหมอที่อยู่เวรคู่กันนะคะเขาโดนตามออกไปชันสูตรผู้เสียชีวิต
ครับ
กรณีอุบัติเหตุรถบรรทุกชนมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่ 3ศพ
อืม อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอเขากำลังดูคนไข้อยู่ซึ่งเป็นน้องผู้หญิงเคสหนึ่งที่รูปร่างท้วมค่ะ
ครับ
เขาต้องกรีดระบายตุ่มหนองบริเวณหลัง ซึ่งก่อนที่หมอคนนี้จะไปเขาก็ส่งต่อเคสนี้ให้กับหมอวินดูต่อ
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวช่วยกรีดหนองให้หน่อยส่วนเรื่องประวัติการตรวจร่างกายทุกอย่างเขาบันทึกลง OPD เสร็จหมดแล้วค่ะไม่ต้องทำอะไร
อ่า อ่า
ตอนนั้นเนี่ยพอคุณวินเนี่ยเคลียร์เคสเสร็จเขาก็เดินไปที่ห้องหัตถการ
ครับ
ห้องหัตถการคือห้องที่เขาจะเป็นการแบบอาจจะฉีดยาทำแผลอะไรแบบนี้นะคะเขาก็เดินไปที่ห้องหัตถการแล้วก็ที่มีน้องผู้หญิงคนนี้รอกรีดหนองอยู่ซึ่งพยาบาลเขาได้เตรียมเซตปลอดเชื้อสำหรับการกรีดหนองไว้แล้วค่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็จัดท่าให้คนไข้นอนคว่ำเพราะว่าตุ่มมันอยู่ที่หลัง
ครับ
ทำความสะอาดปูผ้าเขียวปลอดเชื้อและตอนนั้นพอดีพยาบาลก็โดนตามให้ไปช่วยใน
อืม
ER
ครับ
เขาก็เลยบอกคุณวินว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดประตูไว้นะเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้อยู่กัน2คนกับคนไข้
อืม
เพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นจะได้ มีพยานทางด้านนอกค่ะ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ใน ER ที่เวรเปลจะเข็นน้องคนนี้มาที่ห้องอ่ะ คุณวินบอกว่าเขาเห็นแวบๆนะว่าน้องผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดสีดำล้วน
อืม
เสื้อดำกระโปรงดำ ก่อนที่คุณวินจะเริ่มค่ะเขาก็แนะนำตัวก่อนว่าเขาหมอนี่นี่นี่นะ
ครับ
เดี๋ยวจะเริ่มทำการหัตถการนี้นี่นี่นี้
ครับ
มีขั้นตอนดังนี้นี้นี้นะ ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าที่เขาจะต้องบอกเพราะว่าเขาไม่ใช่หมอคนแรกที่ดูแลน้องคนนี้ค่ะเป็นหมอที่ถูกสับเปลี่ยนเวรมา
อืม
เขาก็เลยต้องชวนคุยเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอคุณหมอไปทำงานด่วนอื่นปุ๊บเขามาทำแทนปั๊บแล้วเขาก็ชวนคุยว่าน้องชอบสีดำเหรอ
ครับ อืม
เห็นใส่ชุดสีดำมาทั้งชุดเลย
ครับ
ชอบสีเดียวกับหมอเลยนะ แต่เขาก็ลืมไปว่า น้องเขาไว้ทุกข์อะไรอยู่หรือเปล่า
อืม
ซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรถามค่ะ
อ๋อใช่สิ
เสร็จแล้วอยู่ดีน้องผู้หญิงเขาก็ตอบกลับมาว่างานศพพี่สาวค่ะ
อ่าอ่า
ตอนนั้นคุณวิงก็เลยบอกว่าหมอขอโทษนะหมอไม่ทราบว่าแบบพี่สาวเพิ่งเสียชีวิตหมอขอโทษด้วยที่ถามนะครับงั้นต่อไปหมอก็จะเริ่มทำการหัตถการต่อก็คือจะเริ่มระบายหนองออกแล้ว
อืม อืม ครับ
พอทำขั้นตอนทุกอย่างจนจบเสร็จค่ะเช็ดแผลเสร็จเขาก็จับน้องอ่ะลุกขึ้นนั่ง
อืม
แล้วก็บอกน้องว่าเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะให้ไปรอข้างนอกให้เวรเปรมารับแล้วเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยก็จะไปเตรียมยาเพื่อที่จะให้น้องกลับไปทานต่อที่บ้าน
อืม
ในระหว่างที่เขากำลังเขียนอยู่ที่โต๊ะอะค่ะเขาก็เอาเคส OPD ที่เพิ่งกรีดหนองไปเนี่ยมาบันทึกว่าทำอะไรไปบ้างเขียนยาที่จะต้องสั่งให้น้องแล้วก็นัดติดตามผลการรักษา
ครับ
แต่อยู่ดีๆคุณวินเขาบอกว่าเขาเห็นกระดาษสำเนาแผ่นหนึ่งเหน็บอยู่กับ OPD
อืม
มันคือสำเนาบัตรประจำตัวคนพิการ ซึ่งข้อความของในบัตรอะค่ะระบุว่า
อืม
คนไข้คนนี้ ประเภทความพิการ2
อืม
ซึ่งหมายถึงว่าเป็นผู้พิการทางการได้ยินการสื่อความหมาย
อืม
สรุปก็คือคนไข้เคสนี้พูดไม่ได้
อ้าว
แล้วก็ไม่ได้ยินเขาด้วย
เออ
สรุปว่าเสียงที่เขาได้ยินคือเสียงของใคร
เฮ้ย เอ้ยหรือว่าเป็นการพูดโอ้โห จะบอกว่าทางผ่านทางจิตมันก็เกินไปว่าวะ
มันเป็นไปไม่ได้พี่
เอ อหรือมีคนมาพูดแทน
หรืออาจจะเป็นพี่สาวเขาที่เสียชีวิตไปก็เป็นได้
มาพูดแทนถูกไหม เออก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
ค่ะ
คือ อ่ะขนาดคุณหมออ่ะ คุณหมอยังให้คำตอบหาคำตอบเรื่องนี้ไม่ได้อ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะไปหาอะไรได้อ่ะ
คุณหมอบอกว่าเคสเนี้ยเขากลัวแล้วเขาขนลุกมากซึ่งเขาก็ยังไม่มีคำตอบว่าเสียงที่ได้ยินคือเสียงของใครแล้วก็มาจากไหนเพราะว่าในห้องนั้นมีแค่เขากับคนไข้สองคน
เออ แล้วยืนยัน confirm แล้วว่าคนไข้คนเนี้ยพูดไม่ได้
ใช่เพราะว่าคนพิการทุกคนจะต้องมีบัตรประจำตัวแสดงบัตรพิการนะพี่
แน่นอน เออ เออนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ มันพิสูจน์ได้
ค่ะ
นี่ฮะ
<laughs>
ไฮไลท์อันเนี้ยพิสูจน์ได้จริงๆว่าเนี่ย ขอบคุณคุณผู้ฟังที่นำปากกาไฮไลท์มามอบให้กับเจ๊หวีเขา
ค่ะ
ก็ใช้คุ้มค่าทุกหยด
ใช่ค่ะ
ทุกหยดจริงๆนะฮะ ลามมาถึงอันนี้ด้วยนะ
คือจริงๆจะไม่ไฮไลท์หรอกแต่เดี๋ยวคนไม่เห็นไง
มันเป็นคอนเซ็ปต์
มันเป็นคอนเซปต์
เพราะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวไอ้พี่แจ็คเนี่ยมันต้องออกมาโชว์หน้ากล้องแน่นอน
จริงๆประเด็นมันคือมันทำให้สว่างขึ้นจริงๆนะพี่
ไฮไลท์มันทุกบรรทัด
ค่ะ ใช่
นะครับอ่ะขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับท่านไหนที่อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์
ค่ะ
ก็ใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้นะครับส่งมาเป็นอีเมลพิมพ์มาเป็นเรื่องราวแล้วก็ส่งมาที่ theghostradiothailand@gmail.com นั่นเอง
ค่ะ